แม่หนูอยากกินหมูกระทะ
กลางวันขนาดนี้จะไปกินที่ไหน
นะแม่หนูอยากกินหมูกระทะทำให้กินหน่อย
หนูจะกินเหรอ เดี๋ยวแม่จัดให้ ปิ้ง
เอาล่ะจากที่น้องไอเดียนะอยากกินหมูกระทะแม่ก็ไปตามหาหมูกระทะมาจนได้ค่ะ แม่ก็ไปซื้อมานะคะจากนั้นเราก็มา ปิ้งกันเลยค่ะมาย่างทั้งอากาศร้อนๆเลยค่ะอยากกินก็จัดไปเลยค่ะ แล้วก็เอากระทะไฟฟ้าของเรานะคะมาเปิดนะคะจากนั้นเราก็เอามันลูบๆค่ะ ทำการย่างกันเลยค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นหม้อต้มนะส่วนมันเราก็จะวางไว้ข้างๆค่ะ นี่น้องไอเดียตื่นเต้น โอ้โหในรอบปีเลยนะคะที่นั่งกินหมูกระทะตอนกลางวันนี่ค่ะ แดดก็ร้อนค่ะ มีผักมากมายเลยค่ะมีทั้งเห็ดทั้งข้าวโพดค่ะของโปรดของเขาก็คือมาม่าค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ตรงกลางนะคะ เราก็วางหมูสามชั้นไว้ข้างๆเลยค่ะรอเดือด นี่มีกุ้งค่ะกุ้งตัวอย่างใหญ่เลยค่ะ แต่เราจะเลือกของต้มไว้ตรงกลางนะคะ นี่มันหมูเราค่ะ สุดยอดไหมคะ เราจะเลือกแต่หมูมันๆเลยค่ะ ย่าง จากนั้นเราก็เอาฝามาครอบเลยค่ะ แล้วก็พลิกพลิกพลิกนะคะนี่หมูก็สุกแล้วค่ะหมูสุกแล้วน้องไอเดียก็ชิมเลยค่ะ น้ำจิ้มนี่เด็ดมากเลยค่ะ กินกันงาบคำใหญ่ๆเลยค่ะ กินแล้วก็ได้บรรยากาศนี่ค่ะ สุกี้เราก็สุกแล้วนะคะของโปรดน้องไอเดียเลยค่ะเห็ดค่ะ จัดไปเลยค่ะน้ำจิ้มฉ่ำๆนี่ งาบ กินด้วยกันค่ะ